อ่ายังครับแขนยังไม่เปิดเกมยังไม่เปิดครับ มีโยกโยก โยก โยก มาไม่โดนครับ มันมันมันคิดเหมือนกันอ้าวนี่ครับ ซ้ายสูงครับ พยัคฆ์กังฟูครับ ต้องอยู่ในเกมครับ ไปออกทีเผลอนี่โดนเตะก้านคอง่ายๆครับพยัคฆ์กังฟูครับ ยกสองเริ่มจะเล่นเกมแล้วครับโอ้ยศอกครับอ่าศอกครับ
ดูการจับดูการจับก่อนจับลูดดูดูดูตีไหมดูการจับดูก่อนดูตีตีได้ไหมโอ้ย
พยัคฆ์
จับสวยแต่จะตีได้หรือเปล่าดูการจับตีดูตีขึ้นไหมตี ตี ตีมีโต้มีถุงเดี๋ยวเลยตี โอ้โหมีฟันศอก ดูสีบทยาครับ
เกมเริ่มจะละอุแล้วครับในยกสองครับ แดงได้ ส่วนหนาครับ แต่ว่าท้องดูแกหลวมหลวมนะไม่มีซิกแพคครับท้องหลวมหลวม
ดูการจับอีกทีดูจับแล้วกดจับแล้วกดแล้วตีดูนะ ตีลึกๆดูดู
โอ้ยเร่งแล้วเร่งแล้วโอ้ยแทงแหลมเหลือเกินครับ อ้าว
อย่าหมดนะจับแล้วอย่าหมดโอ้ แม่ มีการเฉือนขึ้นด้วยนะ
โอ้
หั่นนะก็หั่นใบยานะฮะ
ดูครับกองเชียร์
คู่นี้สนุก
อ้าว นักมวยกับพี่เลี้ยง
แม่
มัน พี่เลี้ยงนี่เข่าอ่อนครับ
อ่ะ ขอ
เออ
ขอเสียงเชียร์มุมแดงดังๆหน่อยเร็ว ขอเสียงเชียร์น้ำเงินดังๆหน่อยเร็ว เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะหลงทางกลับบ้าน ขาไป Rajadamnern ขี่รถไปขากลับเดินเอามือรูดใบมะขามกลับบ้านถามว่ากุญแจรถอยู่ไหนผมจำนำไว้แต่กับคู่สามแล้วครับ
ไทยงามเรื่องที่สี่พันเจ็ดครับ
คู่นี้ใช่ไหม
ไม้งามคู่ของคู่ล่างครับสี่พันเจ็ด
นั่งมาเรียบร้อยแล้วเหลือแต่มุมแดงครับมุมแดงยังไม่ขึ้นไม้งามมาแล้ว ช้างศึกเล็ก พอพันธกิจพอพันธกิจขึ้นมาเลยลูก ยิ้มสวยๆหน่อยแมน แม่ดูการเดินพี่น้องเออ นะฮะ ยุบหนอพองหนอพี่น้องเอ้ย ใช่ไหม อ๋อดนัยอยู่นี่เองดนัยพรชัยนี่ ใจดีด้วย แมนบ่ ยกที่สามครับเราที่
มาดูยกสามนะครับอ่ายกนี้ครับน่าจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วครับ มุมแดงครับ กิ่งเพชรพลังพยัคฆ์กังฟูน้ำเงินครับ อย่าคิดนานเลยเนาะอย่าคิดนานครับหมื่นหนึ่ง อาวุธยังไม่ค่อยเยอะครับคู่นี้ครับ มัน คิดคล้ายๆกันครับ ซ้ายบางๆดูครับเติมขวาครับ กิ่งเพชรเติมขวาเลยครับ โอ้เอาเลยครับ
ไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
เอาเลยครับเกมได้ใจหรือเปล่าครับกิ่งเพชร มาแล้วครับ จุดเดือดมาแล้วครับจุดเดือดมาแล้วครับ
แม่ แม่คู่นี้กลายเป็นคู่เล่นสนุกเลย
มันมีจุดเดือดเมื่อสักครู่เลยครับโดนศอกเฉือนไปที่ใบหน้าครับ มีอารมณ์ครับ ทางด้านของพยัคฆ์กังฟูครับ ยกที่สามนะครับ
เกิดแบบเลย
สกัดที่เมือง เอา ต่างคนต่างระวังตัวเชียร์ครับ ยกที่สามนะครับแต่อาวุธยังยังบางไปนิดนึงครับ มาอีกแล้ว พยัคฆ์กังฟูเอาขวา ได้ไม่ได้ แต่ช้าครับ กิ่งเพชรครับอ้าวนี่ครับช้าโดนแข้งครับ มาดูครับจังหวะใน เอาดูแข้งนี้ไม่โดนครับ ทีมงานสั่งเดินเลยครับ กิ่งเพชรเอาแข้งขวา โดนสวนด้วยหมัดครับ หมดยกที่สามนะครับ
ขอเสียงเชียร์มุมแดงจะลงดังๆหน่อยเร็ว ขนาดด้านหลังผมยังเชียร์นะขอเสียงเชียร์น้ำเงินดังๆหน่อยเร็ว เดี๋ยวก็รู้ หลงทางเสียเวลา หลงทางทางนะแต่ถ้าหลงธรรมะอีกอย่างนะฮะ หลงธรรมะหลงตนลืมกายหลงกายลืมแก่หลงเมียลืมแม่หลงโลกแท้ลืมธรรม ไปทอดแหปลาซิวตัวเล็กๆเอาไปฝากแม่ปลาช่อนตัวใหญ่ๆเอาไปฝากเมียนี่เขาเรียกหลงเมียลืมแม่ ได้ข้อคิดนะฮะ อย่าขาดสติ นะให้ลืมตัวเล่นมวยจนเพลินนะพวกหลอยกระเป๋าอีกเสียมวยไม่มีเงินให้เขาอีกระมัดระวังมิจฉาชีพผม พี่เลี้ยงลงครับ ยกต่อไปจะเป็นยกที่ สี่ครับ
ดูยกที่สี่ครับ ขวัญใจพี่น้องชาวจะลงครับกิ่งเพชร พยัคฆ์กังฟูน้ำเงินนี่จากโคกตาลภูสิงห์
ขอเสียงเชียร์กลุ่มผ้าป่าจะลงดังๆหน่อยเร็ว ดูตบมือนะครับพี่น้องครับ ตี กดมาตี กดมาตี ตีสูงสูง
มาดูยกที่สี่ครับ เสียงเชียร์ครับ ประสานแข้งประสานแข้ง ดูยังนิ่งครับ พยัคฆ์กังฟู ไม่มั่นใจแกไม่ออกครับพยัคฆ์กังฟูนี่ครับซ้ายครับอ้าวขวา นี่ครับลงล่าง หมัดมาครับพยัคฆ์กังฟูนี่ครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับโอ้ยศอกครับ เอามามาครับศอกครับ โอ้ยกิ่งเพชรต้องถอยครับ เจอชุดนี้เข้าไปครับทางด้านของกิ่งเพชรครับ แกไม่ออกลูกลูกยึกยักครับไปโดนหมัดครับ
ទឹកក្របទឹកក្របកេងទឹកជើង។
เอานี่ครับขวา ได้ไหมแม่ดูครับจังหวะบวกศอกครับ กิ่งเพชร ขวาแกทำงานช้าครับวันนี้ครับกิ่งเพชรครับ อ้าวหมดไอสี่ครับ โอ้น้ำมันในขอบถังเลยครับกิ่งเพชร อ้าวอีกยกเดียว คุณต่อไปมาเลยครับ ช้างศึกเล็ก ไม้งามนี่มาแล้ว สี่พัน กับเจ็ดร้อย ครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น ฉัตรเพชรสิทธิ์ครูพลกับขุนหารเล็ก สิทธิ์เสียเบิด วันนี้มา หกพัน แล้ว แล้วก็จะไปที่ วันใหม่กับหยกดำเลยครับ
ต่อจากนั้น
สิบเจ็ด สิบแปด ก็จะมาเป็นมาม่าซังกับแสนชัย
อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้แหละนะ
เออแล้วก็เพิ่มมาอีกคู่หนึ่งครับ
ชื่อ
ตกค้าง เพชรบ้านโดดเกียรติภูมิเคนกับตีเล็ก สิงห์ดงตาลครับ
ครับผม
อ๋อเพิ่มมาเรื่อยๆจะหมดไม่หมดเพิ่มมาอีกครับ
แม่มีความสุขดูมวยพอนะครับตาไหลไปหาคนยกไป สุขของคนพี่น้องครับอย่าไปคิดมาก ยกที่ห้ายกสุดท้ายเป็นนั่นเราครับ
มาดูยกสุดท้ายครับ มุมแดงนี่ จากคณะพระป่าปัจจุลงครับกิ่งเพชรเรือสนามชลบุรี น้ำเงินสิงห์พยัคฆ์กังฟูครับ ผลไม้ใจซิ่งครับน้ำเงิน เอาขอสักหมัด ขอสักหมัดครับ กิ่งเพชร ดูครับ ปัง มาอีกรอบมาอีกรอบ มาอีกรอบครับ กิ่งเพชรโอ้ยโดนเข่าครับ เมื่อทีบครับโอ้ย โอ้ ดูจุดเลยครับว่าโดนถีบครับ
ไม่ไหวครับอยู่ในดุลพินิจครับ คู่ต่อไปเป็นมวยเล็กๆแล้วเดิมพันแสบๆ น้ำเงินครับ เป็นฝ่าย